Unbox HPE Networking Instant On Secure Gateway 4 Port Gigabit หรือ SG1004 ฮีโร่ตัวเล็กที่มาพร้อมกับความปลอดภัยระดับองค์กร ถึงแม้ตัวจะเล็กแต่ประสิทธิภาพไม่เล็กตามด้วย Intrusion Detection และ Prevention System สูงถึง 980 เมกะบิตต่อวินาที ที่ช่วยสแกนและบล็อกภัยคุกคามทางไซเบอร์แบบเรียลไทม์ให้การเชื่อมต่อระยะไกลปลอดภัยไร้กังวล ด้วยประสิทธิภาพ VPN สูงถึง 930 เมกะบิตต่อวินาที ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อสาขา หรือให้พนักงานเข้าถึงข้อมูลสำคัญจากที่ไหนก็มั่นใจได้ว่าข้อมูลจะถูกเข้ารหัสอย่างปลอดภัย รองรับการใช้งานอย่างเต็มที่ด้วย 4 พอร์ตกิกะบิต สามารถต่อเน็ตได้ 2 เส้น เพื่อให้ธุรกิจออนไลน์ตลอดเวลาหมดปัญหาเน็ตล่ม และรองรับจำนวนผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง 100 คน เหมาะสำหรับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลางที่กำลังเติบโต สามารถจัดการทุกอย่างได้ผ่านคลาวด์หรือ mobile app ไม่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านไอที ไม่ต้องยุ่งยากกับการตั้งค่าที่ซับซ้อน ปลอดภัยใช้งานง่ายและคุ้มค่าที่สุดสำหรับทุกธุรกิจ พร้อมการรับประกันมาตรฐานถึง 2 ปีจาก HPE สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BESHop